สวัสดีครับ หลังจากโครงการรากแก้วศาสนทายาทของเราออกอากาศครบ 1 สัปดาห์ ก็ได้มีสิ่งต่างๆ ที่น่าสนใจเกิดขึ้นมากมาย และสิ่งแรกที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือ คนดังและองค์กรเด่นที่จะเข้ามาสร้างสีสัน ความบันเทิง แบบมีสาระในโครงการนี้ ว่าแต่จะเป็นคนดังคนไหน และองค์กรเด่นองค์กรใด เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องๆ รากแก้วศาสนทายาททุกๆคนนะคะ ยินดีที่ได้เจอกันค่ะ พี่ชื่อพี่แอนตี้นะคะ มาจาก SPU Creative Space จากมหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ
เมื่อกี้พี่แอนตี้มาแล้วแต่พี่แอนตี้ยังไม่รู้จักชื่อใครเลย
จริง
วันนี้ต้องทำให้พี่แอนตี้จำชื่อน้องๆได้ทุกคนโอเคไหม
เริ่มกันที่แอนตี้อริตาแบตเลอร์ พิธีกรและนักแสดงสาวใจดีแสนน่ารัก ที่ชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ SPU Creative Space จากมหาวิทยาลัยศรีปทุม มาจัดกิจกรรม This is me นี่แหละฉัน เป็นกิจกรรมที่ให้น้องๆ ได้ค้นหาความเป็นตัวเอง และแนะนำตัวเองให้เพื่อนๆ และคุณผู้ชมได้รู้จักกัน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม 1 ชื่อ 1 ท่า ที่น้องๆ ก็สร้างสรรค์ลีลาประกอบชื่อของตัวเองได้อย่างแจ่มแจ๋ว
อ้าวไอเดียค่ะ
ไอเดียค่ะแพรวค่ะ
แพร ค่ะ 1 2 3 พรานค่ะ
1 2 3 ปราณค่ะ มิก้า
มิก้าครับ
ค่ะ
อ้าว
เก่งมากเลย
เฟนครับ โซดาครับ เอ้ยใจเย็นเดี๋ยวอยู่กลมอยู่กลม เร็วๆช่วยคิดท่าหน่อยท่าอะไรดี
กำลังใจหนาแน่นมากลูก
เนื้อพราวค่ะ
เก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองหน่อย
ทีนี้ฟังดีๆนะให้ทุกคนนะคุยกันแนะนำชื่อเนาะอายุชอบอะไรไม่ชอบอะไรเนาะคุยกันอะคุยกันเร็ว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 
คุยกัน ให้เวลากี่นาทีครับปู
1 นาท
1 นาที
ี
กิจกรรมรวมร่างสร้างประวัติที่จับคู่บัดดี้สอบถามประวัติส่วนตัวซึ่งกันและกัน และออกมานำเสนอ กิจกรรม This is me นี่แหละฉัน กับร่างแบบของตัวเองขนาดเท่าตัวจริง และตอบคำถามเชิงลึก เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ให้เราได้รู้จักน้องๆมากขึ้นตั้งแต่วันแรกที่ออกอากาศสดกันเลยครับ เมื่อถึงวันบวชก็มีบุคคลที่มีชื่อเสียงมากหน้าหลายตาเข้าร่วมโครงการรากแก้วศาสนทายาทในครั้งนี้ ที่เห็นเป็นขาประจำก็คงหนีไม่พ้นพี่แพนเค้กเขมนิจจามิกรนางเอกและนางแบบชื่อดังที่เข้าร่วมโครงการเป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมของเราอยู่เสมอๆขอขอบพระคุณด้วยนะครับ และเนื่องจากโครงการรากแก้วศาสนทายาทในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแก่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจึงมีหลายท่านที่เข้ามาทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเทพอันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยด้วยครับไม่ว่าจะเป็นคุณดนัยจันเจ้าฉายที่มาพูดถึงสมเด็จพระเทพ
โยมรุนายใส่เสื้อสีอะไรครับวันนี้
สีม่วง
สีม่วง แล้วตรงนี้มีอะไรครับ
แกะทอง
ดูใหม่ดูใหม่ แพะใครอ่ะที่เกิดปีนี้ แล้วก็สีม่วง แล้วก็แพะ แล้วเราบวชถวายใครครับ เราบวชถวายพระเทพนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับพระเทพของเราดีไหม ดีนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะแล้วพระเทพของพวกเราเนี่ยทรงเป็น พระเจ้าลูกเธอ อันดับที่เท่าไหร่ อันดับที่3ถูกไหมครับ
ถูก
มีทั้งหมดกี่พระองค์ครับพระเจ้าอยู่หัวกับมี4พระองค์เป็นพระองค์ที่3โอ้เก่งมากได้หลายแต้มเลยนะเก็บไปเรื่อยๆนะใช่ป่ะเดี๋ยวเราลองดูคำเฉลยนะครับใช่ไหม ถูกแล้วพระราชสมภพวันไหนครับ
2 เมษายน
วันเสาร์ที่2เมษายนพุทธศักราช 2498 ปีนี้พระเทพของพวกเราทรงมีพระชนมายุเท่าไหร่ครับ 60 แล้วทำไมถึงเป็นสีม่วงเพราะวันเสาร์สีอะไร วันเสาร์สีม่วงแล้วก็ทรงเกิดปีอะไรครับ ปีแพะด้วยนะนี่แหละครับเป็นที่มานะ
หรือจะเป็นคุณชายจักรรสจิตพงศ์ท่านมาพูดถึงสมเด็จพระเทพในแง่มุมที่น่าสนใจด้วยเช่นกัน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา พระองค์ที่เป็นที่รักของคนไทยทุกคนทั่วทั้งประเทศเนี่ย กำลังจะทรงบรรลุเข้าสู่ห้ารอบของพระชนชีพ พวกเราทุกคนก็จะแสดงความปิติยินดีเป็นล้นพ้นถวายท่าน อ่านแล้วจะตกใจที่อยู่ในกรอบข้างบนเนี่ยก็คือพระนามของท่าน คนอะไรชื่อยืดยาวแบบนี้ ใช่ไหมเราเคย พบคนอื่นที่เป็นสามัญชนเนี่ยก็มักจะเรียกกันว่าด็อกเตอร์
นอกจากนี้ยังมีเหล่าทหารกล้าจากอุทยานร.2 มาพูดถึงเรื่อง 5 รอบพระชนพรรษาสยามราชกุมารี ยอดมณีมโนธรรมอีกด้วย
ป้าติ๋งก็ได้แอบดูทุกวันเลยนะคะแล้วก็ทราบว่าพวกเราก็ได้ทราบอยู่แล้วว่าในห้วงเวลานี้เนี่ยเป็นห้วงเวลาสำคัญคือเป็นช่วงฉลองพระชนมายุ5รอบของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีของพวกเราใช่ไหมคะวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของพระองค์ท่านในอีกแง่มุมหนึ่งซึ่งจะไม่เหมือน จะแตกต่างไปจากที่พวกเราได้รับทราบมาเมื่อสัก 2-3 วันที่แล้วนะคะ
วิชาที่ผมได้เรียนกับทูลกระหม่อมอาจารย์นะครับ วิชาตอนชั้นปีที่2ผมเรียนวิชาประวัติเอเชียศึกษาครับ
พี่บูมซึ่งพี่บูมเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของทูลกระหม่อมอาจารย์ด้วยเหมือนกันนะคะว่าพี่บูมประทับใจอะไรในทูลกระหม่อมอาจารย์บ้าง
สำหรับตัว พี่นะครับเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งไปฝึกกระโดดร่มที่ลพบุรีครับ วันนั้นเป็นการกระโดดร่มครั้งแรกของนักเรียนในร้อยรุ่นพี่เลยคือวันนั้นเนี่ย สิ่งภาพแรกที่เห็นหลังจากที่กระโดดลงมาจากเครื่องบินคือมองเห็นพระองค์ท่านทรงประทับรอดูลูกศิษย์ของพระองค์ท่านคือนักเรียนในร้อยกระโดดร่มลงมาที่พื้นและ พระราชทานสิ่งของให้นักเรียนในร้อยที่กระโดดลงมาทุกคนนี่คือความประทับใจสำหรับตัวพี่เองเพราะว่า พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านเยอะมากอยู่แล้วยังสละเวลามาให้นักเรียนในร้อยมาดูแลมาเป็นห่วงเป็นใยทรงเป็นห่วงเป็นใยนักเรียนในร้อย
เรียกได้ว่านอกจากการที่เข้ามาบวชในโครงการรากแก้วศาสนทายาทครั้งนี้จะเรียนรู้ถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและเรื่องราวต่างๆจากพระอาจารย์แล้วสามเณรน้อยและแม่ชีน้อยยังได้พบครูอาจารย์วิทยากรที่หลากหลายทั้งสาระและบันเทิงมากมายจริงๆครับ และตอนนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศมาพบกับเหล่าคนดังที่จะมาเล่านิทานให้สามเณรน้อยและแม่ชีน้อยในช่วงนิทานก่อนนิทรากันบ้างดีกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณอ๋อยาดา คุณมิ้นท์ฉันธิดา คุณเมฆ แต่ละท่านนั้นจะเล่านิทานเรื่องอะไรบ้าง และลีลาการเล่าจะเป็นแบบไหน มีใครนอกเหนือจากรายชื่อที่กล่าวมาบ้าง เราไปรับฟังและรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ซึ่งราชสีห์เนี่ยจริงๆแล้วท่านเป็น อีกภพหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่เคยทรงเกิดเป็นสิงโตมาก่อนเป็นราชสีห์มาก่อนนั่นเองค่ะ แล้วก็มีสัตว์อื่นนะคะมีพญานกออกตรงนี้ แล้วก็มีเต่าค่ะเต่า นี่ก็เป็นสมาชิก สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณสระน้ำตรงนี้นะคะ
เรื่องนี้นะคะเป็นนิทานนะคะจากสำนักพิมพ์นะคะบริษัท Brand for Kids นะคะ เรื่องโดยพี่ตุ๊กปองนะคะ เรื่องราวนั้นจะเกี่ยวกับ ครอบครัว ผึ้งน้อย เพราะมีเสียงยังไงนะคะ หึ่งหังหึ่งหัง ดังนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาดูที่ว่าท่านนะคะทั้งหลายนะคะ จะสามารถที่จะ ฟังและกลายเป็นครอบครัวของผึ้งน้อยพร้อมๆกัน
แต่ฉันรู้ว่าต้องไปถามใครอ้าวไปถามใครเอ่ย กบจำศีลมาทั้งครอบครัวเลยนะตื่นมางัวเงียเลยนะครับ ศีลข้อที่3เจ้ากบตัวผู้บอกว่าศีลข้อที่3คือไม่นอกใจคนในครอบครัว ภาษาบาลีว่ายังไงนะครับ นะตอนที่เกิดเราบวชเนี่ยเราจะใช้คำหนึ่งแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคนทั่วไปคนธรรมดาเขาบอกกาเมใช่ไหมกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ได้ฟังนิทานสนุกๆกันไปก็หลายเรื่อง ตอนนี้ชักจะเริ่มหิว ช่วงอาหารรากแก้วของเรานั้น ก็เป็นวิชาเรียนที่สามเณรน้อยและแม่ชีน้อยของเรารู้สึกสนุกสนาน และให้ความร่วมมือกับการทำกิจกรรมเป็นอย่างดี โดยเฉพาะวันที่พี่แอนศรีเรียม นักแสดงและพิธีกรชื่อดังเดินทางมาสอนทำอาหารด้วยตัวเอง ก็ทำให้บรรยากาศในการเรียนการสอนอาหารรากแก้วนั้น สนุกสนานมีสีสันเป็นอย่างมาก ส่วนพี่แอนศรีเรียมจะทำเมนูไหน และจะน่าทานเพียงใด เราไปชมชัดๆกันเลยครับ
แตงกวา
แตงกวาใช่แล้ว
โอ้โห ถ้าทีวีมีกลิ่น ป่านนี้คงหอมฟุ้งไปทั่วบ้านคุณผู้ชมแล้วล่ะครับ ว่าแล้วก็ไปลุยกันต่อกับผู้ใหญ่ใจดีจาก 2 บริษัท บุญถาวรและ CP ที่นำกิจกรรมดีๆ มาให้สามเณรน้อยและแม่ชีน้อย ได้ร่วมสร้างสรรค์กันอย่างสนุกสนานครับ
มีการจารึกว่ามาจากที่นี่ที่นั่นบ้าง แต่ว่าที่กับว่าที่น่าเชื่อถือที่สุดค่ะ ก็เขาบอกว่ากีฬาชนิดนี้ค่ะ ได้อยู่ในพระราชวังของเมืองจีนนะคะ วัตถุประสงค์หมากล้อมคืออะไรคะ วัตถุประสงค์หมากล้อมเบื้องต้นคือเราเล่นเพื่อ แล้วเล่นเพื่อล้อมพื้นที่นะคะ เพื่อล้อมพื้นที่
เอาล่ะ เมื่อกี้บอกว่าเราจะเอาเศษกระเบื้องมาทำงานศิลปะกันใช่ไหมคะเอาฟังนิดนึง ฟังนิดนึงค่ะนะคะนี่มีตัวอย่างมาให้ดู โอ้ วันนี้ก็คิดว่าทาง บุญถาวรนะได้ มานำวัสดุเหลือใช้มาให้ไอเดียกับ สามเณรแล้วก็แม่ชีน้อยนะคะถือว่า ได้มาร่วมกันทำประโยชน์ตรงนี้นิดนึงนะคะแล้วก็เอาไว้ใช้ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรต่อไปได้
และสุดท้ายท้ายสุดในวันนี้สำหรับเทปรวมมิตรคนดังหรือองค์กรเด่นที่เข้ามาร่วมทำกิจกรรมในโครงการรากแก้วศาสนทายาท สัปดาห์แรกในการออกอากาศสดถ้าไม่กล่าวถึงพระสมนึกธีรวโรและพระราชธรรมนิเทศหรือพระพยอมกัลยาโนที่ทุกคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเพราะท่านทั้งสองให้เกียรติมาเป็นวิทยากรให้ธรรมะความรู้ความสนุกสนานแก่สามเณรน้อยและแม่ชีน้อยด้วยครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่ง ที่เราถือว่ามีความโชคดี ที่ได้มีลมหายใจมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ ในวินาทีที่เรากำลังทำความดีอยู่นี้ โลกก็กำลังหมุนไปเรื่อยๆ ผู้คนก็ต่างพากันเดิน ในแต่ละวินาทีมีทั้งคนเกิด มีทั้งคนตาย
ศาสนามีรากแก้วแล้วอย่างเงี้ย หมายความว่า รากแก้วเนี่ยมันมีต้นไม้ที่มันเป็นแล้วก็มีรากยาวลึกเนี่ยเขาเรียกรากแก้วส่วนที่มันออกข้างๆเขาเรียกรากฝอย วันนี้ ถ้าศาสนามีรากแก้วรับรองว่าไม่โค่นไม่ล้ม ศาสนาก็จะอยู่เป็นที่พึ่งของสัตว์โลก
เรียกได้ว่าทั้งคนดังและองค์กรเด่นที่เข้ามาสร้างสีสันความบันเทิงแบบมีสาระเนี่ยมีมากมายเลยนะครับตามที่คุณผู้ชมได้เห็นไปแล้วนี่ขนาดสัปดาห์แรกนะครับยังอุ่นหนาฝาคลั่งขนาดนี้แล้วสัปดาห์ต่อไปจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้ในโครงการรากแก้วศาสนทายาทในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ร้อยเรียง มาลัย ร้อยใจ ถวายแด่ธรรม